สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการหุงข้าวเหนียวนะครับ ด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าจะหุงกันแบบไหน ช่วง เก็บตัวนะครับ ช่วงนี้ ช่วงเก็บตัวช่วงเดินทางไปไหนไม่ได้นะครับ ช่วงลำบากหน่อยช่วงนี้ ก็เลยมาแนะนำนะครับ วิธีการหุงข้าวเหนียวด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าครับ เดี๋ยวเรามา เรียนรู้นะครับแล้วเรามาดูวิธีทำไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มแรกนะครับ ใช้ขวดนะครับ นี่ผมใช้ขวด พันห้านะครับ ขวดลิตรครึ่งนะครับ แล้วก็เอาหนังยางรัดเอาเป็น หนึ่งสองสามสี่ สี่สี่ส่วนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ข้าวเหนียวสักสามส่วนพอ นะครับ ข้าวเหนียวจะใส่หนึ่ง สองสามนะครับ แล้วก็น้ำใส่แค่สองนะครับแล้วก็ ซาวล้างข้าวเหนียวนะครับ หลายๆรอบหน่อยสามรอบสี่รอบนะครับซาวให้มันหมดยางสีขาวหน่อยนะครับ โอเคครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับข้าวเหนียวก็ประมาณ ส่วนที่สาม โดย โดยประมาณเรานะครับโดยประมาณเราเราไม่มีแก้วตวงนะครับมีแก้วตวงก็จะเป๊ะหน่อยนี่ก็โดยประมาณเรานะครับเดี๋ยว เดี๋ยวล้างน้ำนะครับ ล้างน้ำหลายๆรอบหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราใส่น้ำ สองส่วน ครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับซาวน้ำประมาณ สี่น้ำ ก็ ควรจะต้องสะเด็ดน้ำให้มันแห้งดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเติมน้ำเข้าไปเนี่ยมันจะ คลาดเคลื่อนได้แต่ก็นิดหน่อยนะครับลิ้นๆให้มันดูแห้งๆหน่อยนะครับ ก็โอเคละ เดี๋ยวเติมน้ำครับ น้ำนี่นะครับ สองส่วนนะครับก็คือหนึ่งสอง เห็นไหมครับ ประมาณ สองสองส่วน ข้าวนะครับข้าวสามส่วนน้ำสองส่วน จากนิดๆนะครับเห็นไหมครับ ก็คือ จากนิดๆ อ่าโอเคครับแล้วเดี๋ยวไปเสียบ ใส่หม้อหุงข้าวกัน นี่นะครับแล้วก็ใส่หม้อหุงข้าวไป นี่นะครับ ปิดฝาปึ๊กแล้วก็กดธรรมดานี่แหละครับกดหุงปกติ เดี๋ยวรอ หม้อเด้งนะครับ พอหม้อเด้งเสร็จปุ๊บเนี่ย พอมันเด้ง ขึ้นมาเนี่ย ถอดปลั๊กออกนะครับแล้วก็ทิ้งไว้สิบห้านาที เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่นะครับเด้งแล้วครับเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สิบห้านาทีนะครับโดยการถอดปลั๊กเลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับผม ผ่านมาสิบห้านาทีแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลงานจะเป็นยังไงบ้าง ว้าว โอ้ก็ อืมเม็ด เม็ดสวยนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จะ สุยข้าวหน่อยนะครับ นี่นะครับใช้ตะเกียบ จริงๆก็ถ้ามีทัพพีก็ดีนะครับแต่ว่า เรา ไม่มีทัพพีนะครับไม่ไม่ติด ด้วยด้วยนะครับนี่เห็นไหมซุยขึ้นมา โอ้โห นุ่มนะครับ โอ้ใช้ได้เลยนะครับ สูตรนี้นี่ นุ่ม ก็คือ ข้าวนะครับ ข้าวสามส่วน น้ำ น้ำสองส่วน ถือว่า ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะครับ โอ้ยร้อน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  เห็นไหมครับโอ้โห นี่นะครับ นุ่มกำลังดีเลยครับแล้วก็เป็นเม็ดแดง สวยนะครับ โอ้ใช้ได้ครับสูตรนี้ผ่านครับ นะครับ